ก็ขอสวัสดีทุกท่านด้วยครับผม วันนี้อยู่เกม Poppy Play Time นะครับผม ซึ่งเกมนี้ออกมาหลายปีแล้ว แต่ว่า ก็จะเล่นครับ มาดูเกมกันเลย เดี๋ยวข้ามไปเลย อ่ะกิฟ เราก็จะเข้าสู่ตัวเกมอย่างเป็นทางการ โอเคครับ โอเค อ่ะอันนี้คือห้องอะไรอ่ะ อันนี้คือห้องอะไรอ่ะ เขาบอกว่า E เพื่อเปิดประตู อันนี้อะไรอ่ะ รถไฟเหรอ ไม่มีอะไรทุกคนห้องนี้ นี่ เดี๋ยวผมจะตัดไปเลยแล้วกันนะผมว่า มันคืออะไร ทุกคนจะเมื่อกี้ผมไปดูมาแล้ว เขียววันนี้ผมไม่ใช่ต้องกด E เพื่อ interact เขียวชมพู เหลือง แดง มา อะไรอันนี้มีเทปใช่ไหม E to เก็บ E to pick item ใส่ตรงนี้ แล้วก็ดูครับ Playtime Grab Pack ให้สวมที่ตัวคนนะ สามารถยืดได้อ๋อ อีดูข้ามไปแล้วกัน ผมไม่อยากดูละ ผมอยากเล่นเนื้อเรื่องละ เอ้าอันนี้เปิดให้ คือยังไงกดปุ่มอะไร มันเป็นอะไรทุกคน เฮ้ย อ๋อ อุ้ยนี่มันแก๊ปแพ็กนี่หว่า บอกให้คลิกซ้าย อ๋อ ดึงเพื่อดึงใช่ไหม ดึงเข้ามา ดึงเข้ามาปล่อย โอเค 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 เราจะเดินไปนะทุกคน เราจะเดินไป ผมวิ่งแล้วกัน ตรงนี้คืออะไร เข้าไปได้ไหมเอ้า นี่ไง มือ เราสามารถยื่นมือไปแตะตรงนั้นใช่ไหม นี่ไง อู้ แล้วชาร์จแบต ใช่ไหม ตัวเนี้ย เราเดินข้ามไปได้ไหม อ๋อ spacebar คือกระโดดใช่ไหมทุกคน ใช่ เราสามารถกระโดดข้ามไปได้ไหมอะ เฮ้ยเอ้ยเอ้ยได้เฉย แต่ได้เข้าไปทางนี้นะอุ้ยเราต้องเอาแขนเราลงก่อน เอ้ยพักกี้วักกี้ เอาว่ะ ดู อุ้ยเอ้ยฮักกี้วักกี้เฮ้ยอุ้ยทำไมมันมีแขนสีแดงได้ทำไมเราไม่มีแขนสีแดงทุกคน แล้วมันมีอะไรทำนี่แบบนี้น่าจะเปิดนะ เอาอะไรอะไรอะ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  เฮ้ย อันนี้ทางเดินที่เรามา เฮ้ยกุญแจ หยิบได้ไหม หยิบได้ไหมเฮ้ยหยิบได้ด้วย ห้องนี้ไปได้ไหมอ่ะ ไปไม่ได้แล้วใช้กุญแจไขได้ไหม โอ้ยใช้กุญแจไขได้ เค อันนี้ staff only แต่เราก็จะเข้าเหมือนอยู่เดิมอยู่ดี ดูบรรยากาศทุกคน อันนี้คืออะไรอ่ะ แตะไม่ได้นะ ตอนนี้คือดูมือเราทุกคนมือเราคือยืดหยุ่นมาก อุ้ยตกใจหมด เอ้า นี่ทุกคนเขาบอกอันนี้คือให้เรา มันมีรอยมือตรงเนี้ยเราสามารถดึงได้ไหมทุกคน อุ้ย เขาบอกให้เก็บ to driver power เหมือนผมจะคุ้นๆนะว่าผมเคยดูก็คือให้เรา เนี่ยอย่างนี้ใช่ไหมทุกคน ใช่แหละใช่แหละใช่แหละ ผมมาถูกทางแล้ว แล้วก็ให้เราเนี่ยลาก นี่เสานี้เสานี้ โอเค แล้วเราก็สามารถลากไปเสานี้อีกเสานี้อีก โอ้ยนี่เหมือนเราจะติดนะทุกคน ตอนนี้คือผ่านตรงนี้มาแล้วใช่ไหมทุกคน แล้วก็ต้องหาเสานะ นี่ไงเสานี้ จากนั้นเราก็ แตะโอเคถือว่าเราผ่านแล้วนะใช่ไหมเราผ่านแล้วนะโอเค จากนั้นต้องออกไปใช่ไหม <coughs> ไม่ใช่ ทางที่เรามาทางที่ออกไปคือทางนี้ อ้าว ทุกคน ทุกคน มันหายไปแล้ว เดินออกไป ไม่กลัว แต่ตรงนี้ต้องไงต่ออ่ะ โอ้ยประตูเปิดครับผมประตูเปิดครับผม เราจะเข้าไปทางนี้เอาเราเอามือลงก่อนมือลงก่อน อันนี้ อย่าคิดว่าไม่เห็นนะ โอเคเข้าไปทางนี้เลย โอ้โห โอ้ย กด E เพื่อเปิดอ่ะหุย หุย นี่มันอะไรกัน ขึ้นบันไดดีกว่า เฮ้ย นี่มีอะไรเก็บได้ไหม เฮ้ยเก็บได้ และนี่ วางเอ้าคือเราต้องหาให้ครบ อีก4สีใช่ไหมเหลืออีก3สี น่าจะหาข้างล่างเดี๋ยวเราลงไปเลยแล้วกัน เราจะหาดูว่าอุ้ยเจอแล้วสีส้ม อุ้ยมันทำไมมันไม่กดนี่ล่ะ มาแล้วสีนึง อีก2สีครับ เฮ้ย นี่ไงนี่ไง อีกสีนึงล่ะอีกสีนึงล่ะ ข้างหลังนี้ไม่มีข้างหลังนี้ไม่มี เอ๊ะอยู่รถเข็นหรือเปล่าเฮ้ยนี่ไง ไกลไป ต้องเข้าไปเลยอ่ะ ถอยก่อนได้ไหม เอาครบแล้วครับ แล้วประเด็นคือทางขึ้นอยู่ตรงไหน แต่เหรอ ไม่ใช่ ประเด็นคือทางขึ้นอยู่ไหนทุกคนเราสามารถต่อกล่องขึ้นไปได้ไหม มีบันไดไหม อะไรทุกคน ตัวนี้เปิดได้ไหม เอ้าเฮ้ย นี่ไงประตู เค เข้าไปเลย ต้องแหวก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 ให้มากกว่านี้ ทำไมไม่กดครั้งแต่แรกเนี่ย เข้ามาแล้วเข้ามาแล้วแล้วก็เอาไปใส่ให้ครบ นี่ทุกคนวิธีการดูของคือยังไง นี่ไงใช่ไหม item นี่ไงมี3อัน โอเค3อันครบนะ แล้วก็เอามาใส่เอามาใส่เอามาใส่ เอามาใส่เอามาใส่เอามาใส่ ครบ อุ้ยอุ้ยอุ้ยอะไรอะเฮ้ย <coughs> นั่นมันอะไร มันคืออะไร มันคืออะไร เฮ้ยถุงมือทานอสหรือเปล่า เฮ้ยถุงมือสีแดงนั่นเอง เฮ้ย เก็บยังไงอะ E เหรอ E ใช่ไหม เออใช่อุ้ยเรามีสองข้างด้วยกัน แล้วถ้าผมจำไม่ผิดนะเราต้องมาเปิดตรงนี้ใช่ไหมใช่คลิกซ้ายอันนี้ คลิกขวาอันนู้น โอ๊ยลองคลิก ลองคลิกขวาอันนี้ดิ คลิก เออ นี่นะอุ้ยผิดที่ผิดที่ผิดที่ แขนซ้ายต้องมาตรงนี้ แขนขวาต้องมาตรงนี้ เนี่ยทุกคนมันเป็นอย่างเงี้ย เออโอเคได้อยู่ได้อยู่ <coughs> เอาละ แล้วก็กระโดดขึ้นไปใช่ไหม โอเคเฮ้ยแต่เข้าไปไม่ได้ต้องย่อก่อนใช่ไหม เออย่อก่อนย่อก่อน แล้วเข้าไป เฮ้ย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 อะไรอ่ะอุ้ย อ้าวไปไม่ได้ ย้อนกลับมา อุ้ยนี่ให้เราโยงเส้นเหมือนเดิมใช่ไหมเนี่ย แบบนี้เหรอ แสดงว่าต้นทางไม่ใช่อันนี้ อันนี้จะเป็นปลายทางเก็บของเก็บส่งไปทางนี่ก็ตรงนี้ไง อ้าวขึ้นไม่ได้มันเป็นสไลด์อ่ะ อุ้ยตรงนี้มีทางว่ะทุกคน นี่ก็ตรงนี้ไม่ได้เหมือนกันเป็นสไลด์ อุ้ยนี่ไงที่ขึ้นอยู่นี่ เอาเนี่ยอันนี้คือปลายทาง อุ้ยนี่ไงต้นทางอยู่นี่ไงทุกคน แล้วก็แปะไปใช่ไหม นี่เสาอยู่ตรงนี้ทุกคนน่าจะมีเสาเดียวนะ โอเคเราแปะมา อย่างนั้นก็เอา ผ่านก็ผมเอาแล้วมันพาไปล่องเองเลย ชิวๆอย่างนี้ชิวๆ เนี่ยครับ อย่างนั้นมันมาเราพาเราไปไหนเนี่ยมันพาเราไปไหน เรามืดจัดเลย อ้าวเฮ้ยเฮ้ยอุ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 ้ยอะไรอ่ะอุ้ยขยะขยะตกเหรอ ตกใจ เอ้า มาเลยเหรอ กระโดดลงดิ เอาแล้วลงมาแล้ว อุ้ย นี่มันที่สร้างตุ๊กตา ขึ้นดิ่งบันไดแล้วน่าจะขึ้นตรงนั้น เราต้องขึ้นไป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  นี่ไงอุ้ย ลากมาก่อนลากมาก่อน นี่จะเป็นต้นพลังงานใช่ไหม เออใช่ด้วย ต้องลากไปเอ้าอ๋อผิดทางผิดทางผิดทางไปทางนี้ อันนี้ก็เอาลากมาใช่ไหม เออ ลงโยงนี้ก่อนโยงนี้ก่อน ตรงนี้มันไปไม่ได้ดิทุกคนเพราะมันลากมาถึงเนี้ย แล้วก็ไปเลยละกันโอ้ทุกคนไม่ได้ว่ะมันตึงแล้วอ่ะ งั้นผมลองทำอย่างนี้ดีไหมผมลองไอ้นี่ก่อน กลับก่อนจากนั้นอ่ะแล้วก็ทำอย่างนี้ทุกคน แผนผมนะที่ผมคิดไว้ ผมว่าผมจะทำแบบนี้ โอเคคลิกขวาไปก่อนจากนั้นก็มาทางนี้ทุกคน เนี่ยจากนั้นก็ยาวมาเลย จากนั้นก็เอามือซ้ายเนี่ยเกี่ยวเอ้ยได้เฉย จากนั้นก็มาทางนี้ใช่ไหมทุกคนแล้วจากนั้นแล้วก็ เนี่ยไปทางเนี้ยจากนั้นก็ หมุนมา หมุนมา จากนั้นก็ไป หมุนไม่ได้เว้ยทุกคน ขอใหม่ขอใหม่ทุกคนผมขอใหม่เลย ผมขอใหม่ได้ไหม ผมขอโอกาสแก้ตัวอีกครั้งเดียว มา มามามา อยากกินมาม่าจังเลยอยากกินมาม่าจังเลย อยากกินมาม่าจังเลยอยากกินมาม่าจังเลย จากนั้นก็ย้อนกลับไป จากนั้นก็ ไปถึงนี้ละกัน เฮ้ย ชิวชิวครับผมเอ้ยผ่านเรียบร้อย จากนั้นก็ลงไปเลยได้ไหม ได้ไหมอุ้ยมีมึนครับอย่างงานนี้มีมึนงานนี้มีมึน อุ้ยแล้วโอเค power on กด E เหรอ ใช่ อุ้ยตกใจหมด เฮ้ยนี่มันเครื่องจักร แกงไงต่อทุกคนหรือว่ารอ อ่ะลองรอก่อนแล้วกัน เฮ้ยนี่มันอะไรกันนี่นี่มันเครื่องผลิตตุ๊กตาใช่ไหมนี่ ดูสิมันมีตุ๊กตาอยู่ข้างใน เดี๋ยวเอ้ยคันโยกเราต้องสับมาทุกคน สับได้ไหมมันสับคันโยกได้ไหม เฮ้ยสับได้อ๋อเป็นการเปิดช่อง โอเคต้องสับมา อุ้ยดูตามมันสิ ดูการผลิตข้างในดีกว่าโอ้เข้าไปไม่ได้ <coughs> อุ้ย อุ้ย แปะเพดานได้ไหมอุ้ยแปะได้ ดึงกลับมาอุ้ยเอ้ยตืดตืดตืดอะไรอะไร มันคืออะไรตกใจหมด นั่นมันตุ๊กตาตรงนี้ นี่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 ดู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 หัวแมว อุ้ยตอนนี้ กำลังประกอบอยู่ข้างบนนะครับผม เฮ้ยนี่ไงมาแล้วมาแล้ว เขาต้องสแกนตรวจจับสิ่งแปลกปลอมด้วยนะเผื่อแมวพกปืนมา ใช่ไหม แล้วแมวมาแล้วน้องแมวมาแล้ว แมวหล่นมาแล้ว <coughs> ดูสิ จับทำแมวย่างเลยดีกว่าทุกคน มาแล้วใช่ไหม หยิบได้ไหมอ่ะหรือมันจะไปต่ออ่ะ หยิบเหรอ อุ้ยหยิบได้ทุกคน ไปไหนต่ออ่ะ ตอนนี้ไอเทมเรามีแมวใช่ไหม เนี่ยแล้วเราแมวไปไหนอ่ะ อันนี้คืออะไรอ่ะ กดดิ อ๋อให้ระวังแมว ประตูนี้ ว้าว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 ไปเกิดรอบหน้าจอแต่เลยว้าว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 อะไรอ่ะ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 งงอะไรอ่ะมันคืออะไรมันคืออะไรฉันก็สงสัยมันคืออะไรอ่ะ มันคืออะไร มันคืออะไรจันก็โอ๊ยอะไรอ่ะลงทางนี้เหรอทางนี้ทางนี้แล้วลงไปข้างล่างสิลงดิลงลงเร็วๆแล้วไปต่อไปต่อแล้วยังไงไปต่อแล้วยังไงไปต่อแล้วลงลงฟูทีเดียวอย่างนี้แล้วไงต่ออ่ะมาติดมาติดมาติดมา โอ้โหทุกคน เราเข้าท่อมาได้ทุกคนเราเข้าท่อมาได้แล้ว ไปทางผิดเราไปทางผิด ช้าอยู่ทำไมเล่าทางออกแล้ว ลงมาย่าผ่าน ผ่านผมผ่านแล้ว ทุกคนทุกคน ตอนนี้คือหัวใจผมเต้นแรงมาก เต้นแบบเหมือนคนจะตายอะทุกคนตอนเนี้ย เฮ้ยผิดทาง โอเค นี่คือทำจบแล้ว โห Squid Game จ้า Squid Game จ้า ตอนนี้คือปุ่มวิ่งผมแบบติดมือแล้วอะ โอ้มือสั่นหมดแล้วอะ นี่ทางนี้ทางนี้ทางนี้ มาแล้ว จริงเราก็ต้องเปิดมัน ซึ่ง จริงๆเราไม่ควรเปิด แต่เราต้องเปิดมัน Open my gate จบแล้ว จบแล้ว มา chapter 2ผมกลับมาแน่นอน สำหรับวันนี้ ก็ขอลาเพียงเท่านี้ครับผมสำหรับวันนี้สวัสดีครับ